สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ ประสานเสียงไล่ประยุทธ์ กรุณาลาออกเดี๋ยวนี้ คนไทยอยากได้ภาวะผู้นำมากกว่าเงินแค่นั้น เดี๋ยวเงินเดือนจะลงขันให้เอง โดยเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รองศาสตราจารย์สมชาย ปรีชาศิลปกุล นักวิชาการด้านนิติศาสตร์ เขียนข้อความ แสดงความเห็นเกี่ยวกับการบริหารจัดการสถานการณ์โควิด โดยได้ระบุว่า ออกไปเถอะ ประชาชนอยากได้ความเป็นผู้นำมากกว่าเงินแค่นั้น ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ประชาชนสามารถคาดหวังและมีสิทธิ์ที่จะได้รับรู้แนวทางในการเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างมีทิศทาง ซึ่งผ่านการประมวลจากความรู้ ทรัพยากร ความเป็นไปได้อย่างรอบด้าน อันจะนำมาซึ่งการร่วมมือที่เป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจ หากจะประกาศล็อกดาวน์กรุงเทพและปริมณฑล ได้มีการเตรียมสำหรับบุคคลทั่วไป และธุรกิจการค้าเฉพาะอย่างยิ่งรายย่อย ขนาดกลางไว้อย่างไร นอกจากการมุ่งไปที่หยุดการเคลื่อนไหวของผู้คนด้วยอำนาจรัฐ การเยียวยาผู้คนที่ต้องได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง จะกระทำอย่างไร ซึ่งที่ผ่านมาก็เห็นกันอยู่ว่ารัฐสิ้นไร้ความสามารถเป็นอย่างมาก การประกาศสละเงินเดือนไม่ได้ช่วยให้ทำให้เกิดความมั่นใจอะไรเพิ่มขึ้นแม้แต่น้อย และนั่นไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนต้องการมากเท่ากับ อยากเห็นแนวทาง แผนงาน หน่วยงานรับผิดชอบ ที่สามารถบูรณาการกันอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่มาพ่นว่าผมรับผิดชอบเอง ผมรักประชาชน ผมทุ่มเท พวกคำพูดประเภทนี้เก็บไว้เถอะครับ ถ้าไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ก็ต้องออกไปครับ ประชาชนตกระกำลำบากมามาก ไม่อาจจะประสบกับความชิบหายไปได้มากกว่านี้ ถ้าไม่ออกก็คงต้องเป็นประชาชนอย่างเราๆนี่แหละครับ ที่จะต้องช่วยกันเอาพวกมันออกไป ในขณะที่ทางด้านของนายอานนท์นำพาทนายความด้านสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นถึงกรณีดังกล่าว โดยได้ระบุว่าประยุทธ์ประกาศไม่รับเงินเดือนสามเดือนออกไปเลย นอกจากนี้นายอานนท์ยังระบุด้วยว่าผู้นำไร้วิสัยทัศน์ประเทศก็ชิบหาย ด้านนายพริชชิวารักษ์หรือเพนกวิน แกนนำราษฎรก็โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเพนกวิน พริชชิวารักษ์ โดยได้ระบุว่า เงินเดือนน่ะ เดี๋ยวลงขันออกให้ก่อนสามเดือนล่วงหน้าก็ได้ แต่กรุณาช่วยลาออกตอนนี้เลยได้ไหม เดี๋ยวนี้ทันที ขณะที่กลุ่มแรงงานปฏิวัติ โพสต์ข้อความผ่านทางแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ความว่า ด่วน ประยุทธ์ ประกาศ ไม่รับเงินเดือนสามเดือน เพื่อเอาไปช่วยประชาชน แต่ยังคงได้รับเงินบำนาญ ยังคงได้เงินค่าเบี้ยประชุม ยังคงอยู่บ้านหลวงฟรี ได้สวัสดิการประจำต่างๆอีกมากมาย ต่อให้จะไม่รับเงินเดือนสักกี่เดือนประเทศชาติ ก็ชิบหายต่อไป ด้านแฟนเพจ The Rock Pub Bangkok's House of Rock โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นในฐานะผู้ประกอบการสถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการกึ่งล็อกดาวน์ สูญเสียรายได้เป็นเวลากว่า สองร้อยห้าสิบ วันว่า สาม เดือน ลอง สองร้อยห้าสิบ วันดูครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ถูกต้องครับ ท่านควรออกไปก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้ว แต่เป็นเพราะท่านดื้อรั้นไม่ยอมละจากอำนาจ ความสูญเสียที่ท่านและพวกได้กระทำต่อคนไทย มันเกินมูลค่าเงินเดือนของท่านสามเดือนมากมาย โดยสาเหตุเกิดจากการบริหารของท่าน ในการไม่รีบจัดหาวัคซีนคุณภาพมาฉีดให้ประชาชนอย่างรวดเร็ว และทั่วถึงทำให้เกิดเหตุบานปลายแบบนี้ คงคิดว่าสละเงินเดือนสามเดือนแล้วได้เป็นฮีโร่มั้ง ประยุทธ์ลอกการบ้านรุ่นน้องอีกแล้วนะจ๊ะ ประชาชนเรียกร้องแต่ให้ลาออก แต่เขาไม่เคยคิดจะออกเลยนะ น่าสมเพชเวทนานะครับ อยู่เพื่อโดนด่าโดนสาปแช่ง เงินก็จะไม่เอา แล้วจะอยู่เพื่ออะไรวะ กระจอกไปนะ แดกมาตั้งเจ็ดปีแล้ว แหมแหมแหม เขาทำแบบนี้เท่ากับไม่แยแสประชาชนเลย ถ้าผู้ว่าปทุมไม่ออกมาประกาศ ไม่รับเงินเดือนสามเดือนประยุทธ์จะออกมาประกาศ อย่างนั้นหรือ กระจอกจริงๆครับ ช่วยบอกมันหน่อยนะครับ แค่หาวัคซีนดีๆมาให้ประชาชนก็พอ ถ้ามีปัญญาหาได้ งานนี้โดนเข้าแล้ว สสอมรัตน์ ซัดประยุทธ์ยับ แค่สละเงินเดือนสามเดือนไม่พอ ชดใช้ความพินาศที่ทำไว้กับประเทศนี้ ถ้ามีสำนึกต้องคืนทั้งหมด โดยเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบนาฬิกา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ครั้งที่ เก้าทับสองห้าหกสี่ ผ่านระบบวิดีโอทางไกล โดยสบคชุดเล็กได้เสนอแผนมาตรการเข้มข้นในการควบคุมการระบาดของโควิด ซึ่งมียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างการประชุมพลเอกประยุทธ์ได้พูดขึ้นว่าตนจะไม่รับเงินเดือนตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นเวลาสามเดือน เพื่อเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยเหลือประชาชน โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา นายกมาเลเซียและครม.ได้ประกาศไม่รับเงินเดือนเป็นเวลาสามเดือน เพื่อเอาไปช่วยผู้ป่วยโควิด ขณะที่เมื่อวานนี้วันที่ แปด กรกฎาคม นายชัยวัฒน์ ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เพิ่งประกาศไม่รับเงินเดือนเป็นเวลาสามเดือน เพื่อเอาไปช่วยประชาชนเช่นกัน ซึ่งล่าสุดนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้กล่าวถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมประกาศสละเงินเดือนสามเดือน รวมถึงรัฐมนตรีหลายคนก็ประกาศสละเงินเดือนเช่นกัน เพื่อนำไปใช้แก้ไขสถานการณ์โควิด สิบเก้า ว่า พลเอกประยุทธ์เลียนแบบใครหรือจะเห็นจากข่าวว่ามีนายกรัฐมนตรีบางประเทศสละเงินเดือนตัวเองสามเดือน เพื่อช่วยแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เช่นกัน โดยคุณอมรัตน์กล่าวต่อว่าส่วนตัวคิดว่าคนอื่นที่เขาทำงานหนักและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอาจจะไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้ แต่สำหรับพลเอกประยุทธ์เทียบกับที่ทำความพินาศให้กับประเทศนี้ สละเงินเดือนสามเดือนคงไม่พอ ถ้ามีจิตสำนึกควรจะคืนมาให้หมดตั้งแต่ที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมา เพราะมันเทียบไม่ได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้นสสคนอื่นทุกพรรคไม่ใช่พรรคก้าวไกล แม้จะไม่ได้สละเงินเดือน แต่เขาก็เอาเงินเดือนไปช่วยเหลือประชาชนมากมาย ส่วนตัวดิฉันก็ซื้อเครื่องวัดไข้ ซื้อเครื่องคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้กับโรงพยาบาล รวมถึงช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบอื่นๆมาตลอด ดิฉันไม่คิดจะแข่งเรื่องสละเงินเดือนกับนายก เพราะเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ทำนั้น ดิฉันได้ทำไปแล้ว ตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระลอกแรก ปีที่แล้วก็ได้ทำอาหารจานละห้าบาทขาย และมอบเงินให้กับผู้ประกอบอาชีพนวดแผนไทยที่ตาบอด เราสามารถจัดการบริหารเงินเดือนของเรา โดยนำไปช่วยเหลือประชาชนด้วยตัวเราเอง ไม่จำเป็นต้องทำในรูปแบบเดียว คุณอมรัตน์กล่าว โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ไม่ต้องคืนทั้งหมดก็ได้ครับ ลาออกไปเลยดีที่สุดครับ และเคยตัดสิทธิ์ทางการเมืองใครไปมั่ง ก็ยกเลิกซะด้วยนะ ไปตัดสิทธิ์เขาแล้วก็มาพูดดักประชาชนว่าผมไม่ทำแล้ว ใครจะมาทำ เล่นกันแบบนี้หรอ ลูกผู้ชายหรือเปล่าครับ ถ้าลาออกจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะ แดกภาษีของประชาชนไปก็เยอะ เงินเดือนมันก็มาจากภาษีของประชาชนทั้งนั้นแหละ ถูกต้อง สามเดือนไม่พอ ต้องตลอดไปต่างหาก ลาออกดีที่สุดค่ะ ไม่จำเป็นต้องสละเงินเดือนเลย กราบให้ท่านออกไปเถอะนะคะ แสดงว่านายกยังจะอยู่ต่ออีกไปตั้งสามเดือนเลยเหรอเนี่ย มันนานเกินไปหรือเปล่า สร้างความชิบหายมาตลอดเจ็ดปี แถมยังพาพวกพ้องมากินงบแผ่นดินอีก แล้วมาหยุดรับเงินสามเดือนแค่นี้ เทียบกันไม่ได้เลย แล้วถ้าผู้ว่าปทุมไม่ทำ คงไม่ประกาศทำตามเขาหรอก นึกว่าจะได้ยินวิธีการที่ดีกว่านี้ก็ได้แต่หวังตลอด เจ็ดปีที่ผ่านมาว่าที่ออกมาพูดจะมีประโยชน์บ้าง แต่แล้วแม่งก็ไม่เคยมีเลย ถ้าจะมาประชุมกันแค่นี้ โทรคุยกันอยู่บ้านเลยดีกว่า เสียเวลา ถ้าจะเสียสละจริงๆ แล้วก็ออกไปเถอะค่ะ ไม่มีประโยชน์เลย เจ็ดปีที่ผ่านมาประเทศไทย มีแต่ถอยหลังประชาชนเข้าด่า ไม่รู้เท่าไหร่ ไม่สะเทือนมั่งเลยเหรอคะ หรือว่ามันชาชินกับคำด่าไปแล้ว ท่านช่าง หนังหน้าหนาจริงๆนะคะ ควรคืนเงินย้อนหลังเจ็ดปีและค่าเสียหายของประเทศหลายล้านบาทให้กับประชาชนด้วยนะจ๊ะ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี